เรียกร้องให้น้องบัวลอย
ไม่ใช่หนูมิเตอร์นะครับ
ใคร
นี่มันโตโน่
เล่าใครเข้าหมาย
มิเตอร์นะโตโน่มิเตอร์
ทอง ใจ
เออเออ
ลอย ไรอ้อยคงเหลือแต่สาร
ผมรู้แล้ว
น้อง
ทำไมค่าน้ำมันมันแพงอ่ะ
มา
พวกพี่สองคนนี่แหละ ค่าแรงเยอะเกิน
ที่
เดือนละสองสามแสนกันเนี่ย โอ้โห แย่แย่อยู่นะ ก็แย่อยู่นะสองคนเนี่ย ไทยออยกับเอสโซบางจากเนี่ย แย่แย่อยู่นะ
เอาเอ่ยข้าเคยกอดนางกลับอ้างวาง ลมผ้าพัดนางสู่กรุง
อ้าว มือชิงฉาบแล้วยังอยู่ครับ
ไรอ้อยเป็นเขาพระเจ้า
โดยมีพี่ต๊อดให้กำลังใจอยู่ครับ
ที่
ร้องประสานเสียงให้
สูง
จานบาสก็เช็ค
เจ้า
เช็คอะไรไม่รู้ครับ
รวม
inbox กับสาวอยู่ไม่รู้
วงใหญ่ อยู่ในเมืองกรุง
พี่เบี้ยวก็ลุ้นอยู่นะครับพี่เบี้ยว
ออกตุ้ง
โปก้อยก็
ลืมบ้านมุงยา
เช็คโทรศัพท์ครับเออ
คา
เมียโทรมาเปล่าวะ
หนาวพี่ก็
ประธานหนุ่มก็นั่งปรึกษาอยู่กับโวเว่นนะครับ กูจะไป
ไรอ้อย
ประกอบทีมประกอบร่าง
น้อย
วงกันตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยครับ ตอนนี้วงยังแตกอยู่
พูดจมเจ้าแล้วแก้วตา อ้อยแข็งขา อ้อมแขนคอยแฟนกลับคืน
โอ้โห หนูมิเตอร์